สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงพลังงานของชาวธาตุลม ราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุม วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกรายละเอียด กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ มันจะมีรายละเอียดบอกว่ามิถุน ตุล กุม เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ การ ใช้บริการ Channel ของหมอแจนนะคะ การดูดวงส่วนตัว การจัดเลขมงคลนะคะ มีราคาบอก มีรายละเอียดครบถ้วน พร้อมโอนนะคะ ถึงแอดไลน์ ID มานะคะ เมื่อเขามองมาที่คุณ คุณต้องมีคนในใจของคุณนะคะ คนในใจของคุณเป็นใครก็ได้นะ ความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้นะคะ เมื่อเขามองมาที่คุณ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ เราจะมาเช็คพลังงาน นะ ขอดู energy พลังงานเลยนะคะ เมื่อเขามองมาที่คุณชาวธาตุลม เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ชาวธาตุลมพลังงานคุณตกออกมานะคะQueen of Swords นะ ราชินีดาบ นะ เป็นพลังงานของธาตุลมเลย ตัวตนของคุณนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่ตรง พูดตรง พูดจริง ชัดเจน แล้วก็ชอบเข้าสังคมนะ มีเพื่อนฝูง มีมิตรสหายมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาด พูดตรง แล้วก็ตัดสินใจเฉียบไวนะคะ เก่งทางด้านโซเชียลออนไลน์ แล้วก็มีพรสวรรค์นะ ไม่หยุดนิ่ง สามารถ เขาเรียกว่าเป็นคนที่โอเพนแล้วก็เปิดกว้างในการที่จะเจรจาติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลออนไลน์ หรือผู้คนที่เจอหน้าชาวธาตุลมนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ ใน energy นี้นะ มีพลังงานของ บางบุคลิกบางมุมคุณก็มีความเป็นคนที่จริงจัง เช่นเวลาที่คุณทำงานจริงจังซีเรียส แล้วก็คุณมีพื้นที่ขอบเขตหรือมองคนขาดนะคะ ว่าคนนี้จะเข้ามาหาคุณในลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วก็จะใช้ชีวิตเนี่ยนะไม่คิดเยอะไม่คิดมากปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา และคุณก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านคำพูดด้านการเจรจาติดต่อสื่อสาร มีเพื่อนเยอะแล้วก็มีเสน่ห์มากนะคะ มีคนชอบมาคุยกับคุณนะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือคุณอาจจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างบางจุดที่เขาต้องการคนเหล่านี้ก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนนะคะคุณอาจจะไม่ค่อยขาดคนที่มารักมาเสน่หาคุณนะคะ ไปไหนก็จะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายแล้วมีคนมาชอบ แต่ชาวธาตุลมบางคนนะคะ คุณอาจจะมี energy ของมุมความเป็นโลกส่วนตัวสูง หรือคุณตั้งกำแพงหรือตั้งการ์ดขึ้นมาเพื่อ สร้างบุคลิกตัวตนของคุณเพื่อคัดกรองคนที่จะเข้ามานะคะลุกล้ำพื้นที่หรือ safe zone ส่วนตัวของคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นแค่บางคนที่มีพลังงาน energy ของ ลัคนานะคะหมอหมายถึงว่าคุณเป็นมิถุนตุลกุมที่เป็นแบบราศีและลัคนานะคะอาจจะไปตกพลังงานของ ชาวธาตุดินหรือ ชาวธาตุไฟนะคะเมษกับ ราศีกันอย่างเงี้ยนะบางทีเราก็จะมีเราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะนะคะแต่เราจะคบเพื่อนที่มีคุณภาพบางคนนะคะจะเป็นคนที่ friendly แบบเป็นคน open อะพูดคุยกับคนนู้นคนนี้ได้นะคะในระดับหนึ่ง มีเสน่ห์แหละง่ายๆสิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้มันเป็นพลังงานว่า ความรู้สึกของเขาจริงๆอะถามว่าคุณอะบางมุมคุณดูเป็นผู้ใหญ่เวลาทำงานใช่ไหมคะเวลาบางมุมอะคุณก็มีความเป็นเด็กน่ารักสดใส เวลาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารหรือคุยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกเนี่ยนะคะ บางทีเขาอาจอยากจะบอกว่าคุณอะแสดงความรู้สึกหรือ feeling ความรู้สึกของคุณออกมาบ้างเถอะที่รู้สึกกับเขาอะไม่ต้องพยายามควบคุมทำเป็นเหมือนเย็นชาใส่เขาอย่างเงี้ยนะคะถ้าพูดคุยแล้วว่ารู้สึกก็บอกว่ารู้สึกไม่จำเป็นจะต้องทำตัวเหมือนเย็นชาว่าฉันไม่รู้สึกกับเธอนะอะไรอย่างนี้นะคะสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ขอพลังงานไพ่เพิ่มนะคะ8ถ้วยนะ แล้วก็สิ่งที่เขามองนะคะก็คือตอนนี้สถานการณ์คือเหมือนว่าคุณและเขาอะอยู่ไกลกันที่ให้เขาอะนะคะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ บางคนชาวธาตุลมนะเขามองคุณว่าคุณอะไม่อยากไปต่อในความรักความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขามองก็คือทำไมคุณถึงไม่อยากไปต่อเพราะว่า มันเป็นสถานการณ์ที่บางคนนะแชทแบบออนไลน์แบบชาวต่างชาติก็ได้ ในเมื่อคุณน่ะเป็นคนที่ชอบพูดคุยมีเพื่อนมีสังคมเพื่อนฝูงเยอะนะคะเขาเรียกเขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะเป็นเพื่อนคุณด้วยหรือเปล่า คบเขาแบบไหนนะเขารู้สึกลังเลหรือไม่แน่ใจ เหมือนคุณ open น่ะ open ตอบรับ ความสัมพันธ์ที่ใครที่เข้ามาคุยอ่ะคุณชอบคุยกับคนโน้นคนนี้หรือเรียนรู้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในมุมมองที่เขามองหมอไม่ได้หมายถึงว่าชาวธาตุลมเจ้าชู้นะคะ บางทีเรามีอัธยาศัยที่ตอบรับหรือใครเข้ามาคุยกับเราเนี่ยใช่ไหมคะเราคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นคนโอเพนนะคะเราเปิดบ้านต้อนรับผู้คนถูกไหมคะ แต่คนที่คุณไปเจอเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งนั้นเขาอาจจะคิดว่านั่นเป็นนิสัยคนเจ้าชู้นั่นเป็นนิสัย คน friendly และตัวเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในเพื่อนคุณเป็นเพื่อนของคุณไหมหรือเป็นคนที่คุณน่ะ นะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่แบบแค่พูดคุยส่งข้อความหรือดูกันอยู่เนี่ยนะคะรู้ว่า ในเพื่อนคุณเนี่ยนะทุกคนที่คุณคุยเนี่ยผู้หญิงหรือต่างเพศหรืออะไรแล้วแต่นะคะหมายถึงว่าเป็นคนพิเศษของคุณหรือเป็นคนที่คุณรอดูอยู่ทุกคนสิ่งที่เขามองมาก็คือถ้าพลังงานสลับคุณไปสลับเอาเองนะคะ และเขามองคุณแบบไหนอีก นะ คุณสองคนเนี่ยเขากำลังรู้สึกว่าสมมติว่าตัวเขาอะมองมาที่คุณใช่ไหมคะคุณเป็นคน friendly มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายแต่เขาเป็นพลังงานสลับกับคุณความเป็นตัวตนของคุณและเขามีความขัดแย้ง นะตอนนี้นะคะบางทีตัวคุณอาจเย็นชาหมาย ถึงพลังงานของคุณผู้หญิงนะคะ LGBTQ ที่เป็นพลังงานผู้หญิงคุณรู้สึกว่า มีพื้นที่ให้เขายืนอยู่ตรงนั้นถ้าเข้ามาแล้วไม่จริงจังไม่ชัดเจนปล่อยเวลาที่แบบไปเรื่อยๆคุยกับ เขาคุยกับคุณไปเรื่อยๆหรือคุณคุยกับเขาไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายปลายทางและไม่ปรับตัวเข้าหากันนะคะเช่นอีกคนหนึ่งชอบสันโดษ โลกส่วนตัวสูงมี safe zone พื้นที่แล้วอยากจะไปไหนกับแฟนสองคนแต่อีกคนหนึ่งนิสัยที่ชอบพาเพื่อนฝูงไปไหนด้วยเฮฮาเต็มคันรถอะไรแบบเนี้ยนะคะนึกออกไหมไป hang out ทีเขาก็อยากจะไปกับคุณสองคนแต่คุณจะพาเพื่อนไปเป็นขโยงอะไรแบบเนี้ยมี energy ตรงนี้เข้ามานะคะให้คุณไปดูแล้วกันว่าพลังงานนี้ไปสะท้อนเขาหรือสะท้อนคุณนะคะเพื่อนๆเจ็ดดาบนะคะแล้วก็เขามองมาเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ไว้วางใจ เจ็ดดาบนะคะเพราะว่าทำไมคะเราเป็นคนโอเพนไงพูดคุยกับคนอื่นนะคะชอบเข้าสังคมเพื่อนฝูงหรือพูดคุยหรืออะไรแบบนี้หรือติดต่อประสานงานเจอคนเยอะเขาก็เลยไม่ไว้วางใจนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มีความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆนะคะเพื่อนๆโดยเฉพาะไพ่พลังงานมีราศีกรกฎขึ้นมาเนี่ยนะ มีความลังเลใจคนคนนี้ลังเลใจที่จะไปต่อในอนาคตข้างหน้าในความรักความสัมพันธ์คนคนนี้เขาบอกว่ามันมีระยะทางและเขาก็อดทนมากๆนะเขาอดทนนะคะ และที่สำคัญถ้าสิ่งที่เขามองมาคือ คุณน่ะอยากคุยกับใครก็แล้วแต่นะ เหมือนเพื่อนหรือเหมือนคนที่ความรักความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นแต่ คนนี้นะคะเขาอะอยากให้คุณจริงจังชัดเจนหรือแสดงออกซึ่งความรักหรือความรู้สึกกับเขา นะคะหมอไม่รู้ว่า เขา ความรักความสัมพันธ์ถ้าจะไปข้างหน้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้ตอบว่าเราจะพัฒนาไหมไปในอนาคตด้วยกันไหมเขาลังเลใจและคุณยังไม่ได้พูดชัดเจนว่าคุณจะคบกับเขาแบบแฟนหรือแบบอะไรนะชาวธาตุลม นะสิ่งที่เขามองมาเพราะความจริงจังชัดเจนมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยเห็นไหมคะหนึ่งดาบ เขาเก็บ ความรู้สึกไว้นะถ้าพลังงานสลับเพื่อนๆไปสลับเอาเองได้เลยนะคะพลังงานชาวธาตุลมมีราศีกรกฎขึ้นมา มีความเป็นตัวตนของตนเองสูง คุณกับเขาดูไม่เข้ากัน และนะคะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น นะเพราะมันมีพลังงานที่เป็นเจ็ดดาบ ไม่ได้พูดไม่ได้บอกนะบางทีสมมุติว่าคุณเป็นผู้หญิงชาวธาตุลมผู้ชายของคุณคิดว่า คุณไม่พอใจหรือคุณงอนอะไร คุณไม่พูดตรงๆ คุณให้เขารู้เอง เธอต้องรู้สิว่าฉันไม่พอใจสิ่งไหน ทำไมเธอไม่พูดไม่บอกไม่แสดงออกนะเขาอยากให้คุณแสดงออกหรือพูดตรงๆชัดๆว่าต้องการอะไรต้องการสิ่งไหน เอาง่ายๆจำไว้เลยนะชาวธาตุลม ถ้าสมมุติว่าคนของคุณไม่พูดนะคะ คุณต้องพูดคุยหรือถ้าเขารู้สึกงอนหรือไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคนของคุณนะคะก็ต้องการทำไมคะต้องการความเคลียร์ความชัดเจน เพราะว่ามันเหมือนว่าเขากำลังมองว่าสิ่งต่างๆที่ทำมาเนี่ยเขาเป็นคนสู้อยู่ฝ่ายเดียวไหมหรือคุณเป็นคนสู้อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะชาวธาตุลมนะไปสลับพลังงานเอาได้นะคะเพื่อนๆณตอนนี้นะผู้หญิงชาวธาตุลมคุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากได้ ความชัดเจนจริงจังว่าในอนาคตคนคนนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับฉันไหมเขาจะจริงจังชัดเจนไหมถ้าคนที่คุยทางโซเชียลออนไลน์ คุณน่ะสงสัยว่าเขาอ่ะคุยกับใครหลายคนไหมแอบซ่อนใครไว้ไหมแล้วตัดสินใจจะเดินทางมาหาฉันนั่นจริงไหมคุณพูดความจริงหรือเปล่า นะสิ่งนี้นะคะ และที่สำคัญเขากำลังมองมาว่า แต่คุณน่ะก็แอบเก็บซ่อนความรู้สึกที่จะถามที่จะพูดที่จะคุยไว้นะคะคุณไม่ได้แสดงออกว่าฉันไม่ชอบไม่พึงพอใจนะคุณนิ่ง ถ้าคุณโกรธคุณงอนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะทำเป็นเหมือนเย็นชา ไม่สนใจนะคะเพราะว่า5ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของ การขัดแย้งการรู้สึกว่าไม่เข้ากันมี energy พลังงานของภาษาก็ได้นะคะที่ไม่เข้ากันแตกต่างก็คือ เราเป็นคน คือบางทีคนไทยกับคนไทยก็ไม่เข้าใจกันได้นะคะเพื่อนๆในพฤติกรรมการแสดงออกหรือการเลี้ยงดู ครอบครัวทางสังคมของเขาอะนะคะว่าเลี้ยงดูเขามาแบบไหนนะคุณสองคนมีความต่างให้คุณไปดูนะว่า ต่างคืออะไรนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นคนไทยกับคนไทยก็คืออีกคนหนึ่งมีเพื่อนมีมิตรสหายเยอะอีกคนหนึ่งโลกส่วนตัวสูงอยากอยู่กับสามีภรรยาที่บ้านทำกับข้าวแต่อีกคนหนึ่งอยากไป hang out ไปปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะมันเป็น energy ที่ยังไม่ได้เข้ากันในสิ่งที่ไพ่ตอบนะคะเพื่อนๆและสิ่งที่เขามองมาก็คือตัวคุณอ่ะก็ไม่ปรับตัวสมมุติว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาหรืออะไรแล้วแต่คุณไม่พูด โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคุณไม่พูดว่าฉันไม่ชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่บอกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ ถ้าถามว่าตอนนี้กำลังงอนง้อคุณนะคะ ทีนี้ความรู้สึกในใจที่เขามีต่อคุณน่ะ ตอนนี้เขาอยากเอาชนะใจคุณ ผู้หญิงชาวธาตุลมตอนนี้คุณกำลังใจแข็งแล้วก็เย็นชากับคนคนนี้ และที่สำคัญใจคุณกำลังตัดสินใจนะ ถึงแม้คุณจะแบ่งรับแบ่งสู้ว่า คุณชอบเขาหรือคุณรักเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณรู้สึกดีคุณชอบเขา แต่คุณอะถ้าความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าไม่ได้ คุณจะตัดสินใจด้วยเหตุและผลโดยที่ไม่ใช้ความรู้สึกว่า ฉันไปข้างหน้าด้วยที่ฉันก็ หันหลังไปรอว่าเขาจะตามมาง้อฉันไหม คุณเป็นสิ่งนี้นะคะ ชาวธาตุลม นะ คุณจะเดินออกไปในท้ายที่สุดถ้าความสัมพันธ์ไปไม่ได้ คุณจะเป็นคนตัดสินใจเดินออกไป แล้วก็ชัดเจนกับตัวคุณของคุณเองนะ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จทางการงาน เขาอยากเอาชนะใจคุณ ตอนนี้เขาแอบสืบส่องคุณอยู่นะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นดาวศุกร์ดาวจันทร์ลัคนาราศีกรกฎนะคะ ทหารตำรวจวิศวกรคนที่เดินทางบ่อยๆไลน์แมนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ความสัมพันธ์โซเชียลออนไลน์ที่แค่คุยยังไม่เจอตัวก็ได้เช่นกัน นะคะ ความรู้สึกเขาบอกว่าตอนนี้นะ เขาอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อยากจะเอาชนะใจคุณ มีพลังงานคนที่เคยร่วมงานกันนะคะ3ถ้วยนะ เขาบอกว่าอยากได้ความสุขกลับคืนมา มีราศีมังกรเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่เดวิลนะ เดี๋ยวหมอขอปิดนิดนึง เดวิลนะ ไม่อยากให้คุณน่ะนะ จริงจัง ซีเรียส เย็นชา อยากให้มีความสุข อยากให้คุณน่ะมีความเป็นเด็ก เริ่มหลงไหลความเป็นเด็กของคุณก็ได้นะคะ ในมุมนี้นะ ในมุมอ่อนโยนนะ ไม่ได้หลงไหลในมุมเย็นชาของคุณนะคะ ในมุมแบบขึงขังเย็นชาและแบบ ทำเป็นเหมือนว่าไม่รู้สึก ทำเป็นเหมือนว่า ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้โกรธ ไม่ได้งอน แต่กูโกรธ กูงอน <laughs> นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ คือแบบว่าคุณน่ะไม่แสดงออกความรู้สึก สมมติว่าคุณไม่พอใจ คุณโกรธ คุณหึงหวงเขากับเพื่อนนะคะ ถ้าเขาอ่ะ มีเพื่อนมีสังคมเยอะ หรือตัวคุณอาจจะสลับมาเป็นตัวคุณว่า ถ้าคุณมีเพื่อนมีสังคมเยอะนะชาวธาตุลม สมมติคุณผู้ชายแล้วคุณผู้หญิงก็ตาม ถ้าคุณมีนิสัยแบบนี้ เขาหึงหวงคุณกับเพื่อนของคุณ เข้าใจตรงกันนะ ง่ายๆ สมมุติว่าถ้าคุณได้ร่วมงานกันเนี่ย หรือเรียนด้วยกัน เขาก็หึงเพื่อนคุณน่ะ เพราะคุณมีทั้งเพื่อนผู้ชายผู้หญิงไงคะ นึกออกไหม เขาก็หึงไง เพราะเดวิลมันเป็น energy ของ ความหึงหวง แต่ถามว่าเขาหลงคุณไหม เขาจะเลิกจากคุณไปไหมหรืออะไรไหม ยังไม่เลิกนะ เพราะเดวิลมันขึ้นกับ3ถ้วยแปลว่าเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงก็แล้วแต่ อยู่ห่างไกลไม่ได้คุย คุณเย็นชาใส่เขา อยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนอยากให้มาเริ่มต้นด้วยความสุข เขาอยากเอาชนะใจคุณเขาก็ปลื้มคุณว่าคุณเป็นคนเก่งและที่สำคัญนะมีความหลงไหลคุณมาก สมมตินะว่าคุณเป็นเพื่อนกับเขานะชาวธาตุลม เขาก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับคุณนะเขาอยากแบบมี18บวกกับคุณด้วยนะพลังงานเดวิลนะคะ แล้วก็บางคนยังไม่ได้ไอ้นี่นะบางคนมันเป็นแบบนี้นะคะเขาอะ ไม่กล้าบอก สมมุติว่าคุณสงสัยว่าเนี่ยมันมีเพื่อนเราอะดูเหมือนจะชอบเราใช่ปะว่ามันคล้ายๆเหมือน friend zone นะ แล้วมันอะไม่บอกความรู้สึกมันแอบความรู้สึกไว้นะคะแล้วเพราะว่ามันอะกลัวเสียเพื่อนไปมันอยากจีบเราแหละ พยายามยังไงอะ พยายามส่งข้อความพยายามไลน์หาเราในเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันสรรหามาแต่ไม่กล้าพูดความรู้สึกก็ได้นะคะเป็นอย่างนี้ได้ด้วยนะ แบบว่ากลัวเสียเพื่อนไปนะคะแล้วก็ทำให้ เหมือนว่าเวลาที่เราไปคุยหรือไป friendly กับคนอื่นอ่ะมันก็แอบหึงหวงเรานะคะ เขาปลื้มคุณนะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ทำงานเก่ง นะเนี่ยชัดเจนจริงจังกับงานเวลาทำงานนะเวลาเล่นอ่ะคุณก็เล่นเต็มที่เลยอ่ะนะคะสนุกสนานเหมือนเด็กอ่ะ relax อ่ะนะ มันมีพลังงานแบบนี้นะคะคนที่ทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่ยังไม่ได้เลิกกันหรอกมีโอกาสที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารมีการส่งข้อความหรือโทรมาหาสูงเดวิลมันเป็นไพ่ที่ยังไม่สามารถหลุดออกไปได้บางคนบอกว่าหมอแจนหนูไม่เอาคนนี้ได้ไหม ไม่รู้อ่ะมันมี3ถ้วยกับเดวิลอ่ะนะคะเพื่อนๆนะเอาง่ายๆเหมือนไพ่อยากแนะนำว่า ให้เราดูว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราที่มันไม่ได้ทุกข์อ่ะ ให้มองมุมความสุขอย่ามองมุมที่มันเป็นความทุกข์หรือความหวาดกลัวเหมือนบางทีไพ่กำลังจะบอกว่าสมดุลพลังงานให้เรามีความแบบเป็นผู้ใหญ่กับเป็นเด็กเนี่ยให้มันพอดี เวลาเท่านั้นจะพิสูจน์ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาอะจะจริงจังหรือจะเอาชนะใจคุณได้ไหมไม่ได้ตัดสินใจเวลาจะเป็นตัวกำหนดสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆนะชาวธาตุลมถ้าชอบการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ไม่ใช่รู้หมอแจนไม่ได้รู้จักชาวธาตุลมเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นการอ่านเป็นแบบ general reading นะคะให้ รับแต่พลังงานดีๆไปนะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือกลับมาคืนดีกันถ้ามีปัญหานะคะให้พิจารณาดูว่าสิ่งที่หมอแจนอ่านไปตรงไหมถ้าคุณมีพลังงานแบบนี้คอมเมนต์บอกหมอแจนนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะในท้ายที่สุดนะ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ